ยันฮีเวจจี้มิกซ์พลัสนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นสูตรเฉพาะของโรงพยาบาลยันฮีเลยนะคะ คือเป็นตัวไฟเบอร์นะคะ ช่วยให้ปรับสมดุลลำไส้ของเราอย่างที่บอกนะคะคือป้างเนี่ยเป็นคนที่กินเยอะมากๆนะคะ เป็นคนชอบกินอาหาร junk food กินแบบจัดเต็มมาตลอดนะคะทำให้ช่วงนึงเนี่ยเราไม่สามารถจะควบคุมน้ำหนักได้เลยนะคะ เพราะว่าเราแบบมันขับถ่ายยากนะคะทำให้น้ำหนักตัวของเราเนี่ยมันก็ขึ้นนะคะ ก็คือมีน้องคนนี้มาช่วยปรับสมดุลลำไส้ของเรานะคะ คือเดือนแรกที่ฟังกินเนี่ยท้องของเราเนี่ยลำไส้มันโล่งสบายมากขึ้นนะคะ เดือนที่สองเนี่ยขับถ่ายสะดวกมากขึ้นนะคะ เดือนที่สามเนี่ยมันก็จะช่วยปรับแบบให้เรามีการขับถ่ายปกติมากขึ้นนะคะ คือป้าเนี่ยเลือกกินตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไฟเบอร์ที่มันมาจากพืชผักจริงๆนะคะ แล้วก็มาจากโรงพยาบาลยันฮีด้วยสองเม็ดหลังอาหารนะคะ ก็จะช่วยได้มากๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยป้าก็สามารถที่จะควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นนะคะ กินอะไรไปเนี่ยมันก็ขับถ่ายมาหมดนะคะ ใครกินเนี่ยก็ติดใจนะคะ คือป้าเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นที่กินแล้วรู้สึกว่าเออมันเห็นผลแล้วมันก็ช่วยเราได้มากๆเลยนะคะ